ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์ Marvel What If รวมถึงซีรีส์ Loki เนี่ย กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์ What If ใน episode ที่ แปด รวมถึงซีรีส์ Loki นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเหตุผลครับว่าทำไม Ultron ถึงสามารถใช้มณีในต่างจักรวาลได้นะฮะ ซึ่งถือว่าคำถามนี้เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยและเป็นคำถามหลัก หลังจากที่ซีรีส์ Marvel What If episode ที่ แปด เนี่ยจบลงครับ ซึ่งแน่นอนครับหลายคนเคยดูซีรีส์ Loki แล้วนะครับ ก็ทำให้เราทราบว่าเราได้เห็นมณี Infinity Stone เนี่ยที่อยู่ที่ TVA หรือ Time Variance Authority เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีพลานุภาพอะไรเลยครับ มณีทุกเม็ดเป็นเพียงที่ทับกระดาษโง่ๆอันหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ที่อยู่บนโต๊ะทำงานของพนักงานใน TVA นั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนวัตถุที่ไร้ประโยชน์นั่นเองนะครับ เนื่องมาจากมณีนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในเส้นเวลาของมันนั่นเองนะครับทำให้นี่คือประเด็นที่หลายคนสงสัยครับว่า ฉากที่ Ultron ครอบครองมณีและเขาสามารถใช้มณีเนี่ยไปทำลายอะไรต่างๆในพหุจักรวาลหรือ Multiverse ที่เขาเนี่ยได้สู้กับ The Watcher ข้ามจักรวาลไปข้ามจักรวาลมาเนี่ยนะครับ ซึ่ง The Watcher เองเนี่ยก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าทำไม Ultron ถึงสามารถทำเช่นนี้ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ครับเราลองมาวิเคราะห์ แล้วก็มาหาเหตุผลนะครับว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่สามารถสนับสนุนในสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Marvel What If อี พี นี้ได้นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเส้นเวลาหรือ Timeline เนี่ยมันเป็นความหมายของจักรวาลในระนาบมิติที่ สี่ ครับ หรือที่ The Watcher ได้พูดตลอดทุกๆ ตอนต้นเรื่องของแต่ละ อี พี นะครับว่าปริภูมิบวกเวลาเนี่ยซึ่งมันก็คือมิติที่ สี่ ในทางฟิสิกส์นั่นเองนะครับ
เวลา ปริภูมิ มันเป็นมากกว่าเส้นตรง
ดังนั้นเนี่ยการที่แต่ละไทม์ไลน์มีเส้นเวลาของตัวเองเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นคนละจักรวาลด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อหลายคนเข้าใจในเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็ Multiverse แล้วนะครับ เรามาพูดถึงเหตุผลแรกครับ เหตุผลแรกนะครับ ถ้าเราอ้างจาก Avengers Endgame เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นใน Avengers Endgame คือเล่าถึงไทม์ไลน์ต่างๆ ที่มีการแตกแขนงออกไปถูกไหมครับ ในช่วงเวลาต่างๆ ที่เหล่าฮีโร่ของเรานั้นเนี่ยได้ไปเอามณีในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ก็เหมือนกับการแยกไปในแต่ละเส้นเวลาในแต่ละไทม์ไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อนำเอามณีแต่ละช่วงเวลามาเนี่ยก็เอามารวมไว้ที่ไทม์ไลน์หลัก ซึ่งก็ยังทำให้มณีนั้นสามารถทำงานได้อยู่เช่นเดิมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกครับที่ Ultron เนี่ยสามารถใช้งานมณีที่ Thanos warp เอามาได้นั่นเองนะฮะ เหตุผลที่ สอง ครับ เพราะว่าในจักรวาลนี้เนี่ยสามารถมีได้หลายไทม์ไลน์นั่นเองครับ จากตัวอย่างที่ สี่ ของซีรีส์ Marvel What If เนี่ยที่ Ancient One เนี่ยได้ทำให้ Doctor Strange เนี่ยมี สอง คน แตกออกเป็นสองไทม์ไลน์ซึ่ง Doctor Strange เองเนี่ยก็ยังใช้มณีของตัวเองได้ปกติในเหตุการณ์ที่เขาทั้งคู่มาเจอกันนั่นเองนะฮะเขายังสามารถใช้มณีต่อสู้กันได้อยู่ครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลเดียวกับข้อที่หนึ่งครับที่ว่าในแต่ละไทม์ไลน์ถ้าข้ามมาหากันแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถใช้พลานุภาพของมณีต่างๆได้นั่นเองครับเหตุผลที่สามครับเนื่องจากว่ามณีเนี่ยอยู่ในเส้นเวลาครับหรืออยู่ในกระแสเวลานั่นเองนะครับเนื่องจากนี่แหละครับคือคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมมณีถึงใช้งานได้ถูกไหมครับแต่ในซีรีส์ Loki เนี่ย TVA เป็นองค์กรหนึ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาหมายความว่า TVA นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นเวลาครับแต่ TVA เนี่ยเป็นหน่วยงานที่คอยดูเส้นเวลาออกมาอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกครับที่มณีจะไม่ทำงานใน TVA เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือกระแสเวลานั่นเองนะครับแต่เมื่อมณีเนี่ยมันอยู่ในไทม์ไลน์ใดๆหรือเส้นเวลาใดๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะคนละจักรวาลกันหรือไม่ก็ตามเนี่ยแต่มันอยู่ในกระแสเวลาแล้วเนี่ยมันย่อมทำงานได้ปกติเหมือนเดิมครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่ Ultron สามารถใช้การมณีได้ปกตินั่นเองนะฮะ เหตุผลที่สี่ครับเนื่องจากว่า MCU ก็ไม่ได้ระบุว่ามีกฎข้อไหนที่บอกว่ามณีไม่สามารถทำงานได้เมื่อมันอยู่ต่างจักรวาลหรืออยู่ต่างเส้นเวลานะครับก็สอดคล้องหรือย้อนกลับไปที่เหตุผลที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ใน Avengers Endgame นั้นเนี่ยที่มีการเอามณีมาจากแต่ละไทม์ไลน์มารวมกันที่ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ใดไทม์ไลน์หนึ่งนั่นเองครับซึ่ง Smart Hulk หรือโทนี่เนี่ยก็ยังสามารถดีดนิ้วหรือใช้การมณีที่มาจากต่างไทม์ไลน์ได้นั่นเองนะครับเหตุผลข้อที่ห้าครับหลายคนบอกว่า comic เนี่ยคือ Earth หกหนึ่งหกถูกไหมครับส่วน MCU ก็คือ Earth หนึ่งเก้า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  ถูกไหมครับซึ่งมันก็คือคนละโลกกันหรือคนละจักรวาลกันนั่นเองครับบางคนบอกว่ามณีเนี่ยเกิดมาจากการบิ๊กแบงเหมือนกันน่าจะมีกฎในแบบเดียวกันก็คือเมื่อมันข้ามจักรวาลจะสามารถใช้การไม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเราจะคิดแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่า MCU เนี่ยมีหลายอย่างมากที่ไม่เหมือนกฎใน comic นะครับดังนั้นเนี่ยบางอย่าง comic ทำได้แต่ในหนังทำไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันครับจริงอยู่ครับใน comic เนี่ยมณีเนี่ยไม่สามารถใช้การข้ามจักรวาลได้แต่ใน MCU เนี่ยก็เห็นกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันใช้ได้ครับดังนั้นเนี่ยก็อย่าเอา comic มารวมกับ MCU มากเกินไปนั่นเองนะฮะเหตุผลข้อที่หกครับ Ultron บอกเองเลยนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Multiverse นี้ครับซึ่งมันก็คือฉากหนึ่งใน อี พี ที่แปดนะครับที่ The Watcher เนี่ยคาดไม่ถึงว่าเหตุใด Ultron จึงสามารถทำลายจักรวาลต่างๆได้ครับเพราะ Ultron บอกเองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Multiverse หรือพหุจักรวาลนี้นั่นเองนะครับ
แต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดในพหุจักรวาล
ดังนั้นจึงไม่แปลกอีกเช่นเคยครับที่ Ultron เนี่ยสามารถใช้มณีข้ามจักรวาลได้นั่นเองครับเหตุผลข้อที่เจ็ดนะฮะนี่เป็นความคิดของผมเล่นๆนะฮะเพราะว่า Ultron เนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตครับ Ultron เป็นหุ่นยนต์จึงสามารถใช้พลังของมณีได้ครับ อย่าลืมนะครับว่า Ultron คือ เอ ไอ ครับ อาจจะมาเหนือความคาดหมายของกฎต่างๆนะครับ ขนาดวิชั่นเองในไทม์ไลน์หลักเนี่ยก็ยังสามารถยกค้อนมาโยเนียของธอร์ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอย่างสตีฟโรเจอร์แล้วเนี่ยมนุษย์คนอื่นๆ ก็ยังไม่มีใครสามารถยกค้อนของธอร์ได้เลยครับ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ Ultron เนี่ยสามารถใช้มณีได้นั่นเองครับ และ Ultron เองเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้หยั่งรู้ทุกอย่างครับ มีวิวัฒนาการของตนเองนะฮะ โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆที่มนุษย์ได้รวบรวมเอาไว้เนี่ยใช้จนถึงขั้นสุดและก็สามารถใช้มณีได้นะครับ ซึ่งสังเกตจากฉากที่เขาเจอ Thanos เนี่ย Ultron ไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ แค่มองหน้าและวิเคราะห์เพียงไม่ถึงเสี้ยววินาทีฮะ Ultron ก็หั่นครึ่งหนึ่งของร่าง Thanos แบบไม่เฉียงเลยนะฮะ เรียกได้ว่าบ้านเรามีคนละครึ่งแล้วเนี่ย ซีรีส์ What If เนี่ยมีคนละครึ่งแบบสะใจกว่าอีกนะฮะ ถือได้ว่า Ultron เนี่ยมีปัญญาที่เฉียบแหลมมากๆครับ เหตุผลข้อที่แปดนะฮะ Ultron เนี่ยอาจจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่สามารถรวบรวมพลังของมณีเนี่ยไปอยู่ในตัวของเขาก่อนครับ เหตุผลนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าจากเหตุผลข้อที่แล้วที่ Ultron เป็น เอ ไอ เนี่ยเขารู้ทุกอย่างเหมือนเป็นผู้มีปัญญาที่ดีเลิศแล้วฮะ ความรู้จากทุกสรรพสิ่งเนี่ยรวมไปอยู่ที่ตัวเขานะฮะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้วิธีการรวมพลังจากมณีเนี่ยมาเก็บไว้ที่ตัวเองครับ แล้วก็เอาไปใช้ในต่างจักรวาลได้นั่นเองนะฮะ เหตุผลข้อที่เก้าครับ เป็นเหตุผลที่หลังจาก TVA ล่มสลายและรวมถึง He Who Remains ก็ได้ตายลงไปแล้วนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ซีรีส์ Loki เนี่ยเหตุการณ์ช่วงท้ายที่มีการแตกแขนงของไทม์ไลน์มากมายเนี่ยรวมถึงซิลวี่เนี่ยเธอก็ได้สังหาร He Who Remains ด้วยเช่นกันครับทำให้กฎเกณฑ์ต่างๆของห้วงเวลาหรือในไทม์ไลน์เนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วครับ คือไม่มีคนคอยควบคุมอ่ะทุกอย่างแตกแขนงออกไปกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สอดคล้องกับเหตุผลข้อที่หกครับ ที่ผมบอกว่า Ultron เนี่ยบอกเองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ใน Multiverse เนี่ยนะฮะจึงทำให้ Ultron เนี่ยสามารถใช้มณีข้าม Multiverse ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ เหตุผลข้อสุดท้ายนะฮะ อย่าลืมว่าซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์ Marvel What If หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าสมมุติว่านั่นเองครับ เพราะว่านี่คือเหตุผลที่ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ เพราะมันคือเรื่องราวของ What If หรือการสมมุติครับ อาจจะตีความไปเป็นไทม์ไลน์ทางเลือกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคำว่าสมมุติเนี่ยก็ย่อมทำอะไรก็ได้ทุกอย่างที่อยากจะทำครับ ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่สงสัยกันเนี่ยอาจจะเฉลยให้เราได้เห็นในหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งของ MCU ในอนาคตครับ เพราะบางประเด็นที่เราเคยสงสัยเนี่ยเราอาจจะได้ดูหนังจาก MCU มากกว่า ห้าถึงหก เรื่องไปแล้วนะครับ ถึงจะได้คำตอบครับ เพราะนี่คือกลยุทธ์ของเขาครับ กลยุทธ์ของ MCU ที่เขาใช้กับคนดูมาโดยตลอดครับ เพราะถ้าไม่มีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นกระแสถูกไหมครับ ดังนั้นกลยุทธ์ตรงนี้ครับทำให้แฟนๆพูดถึงไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นว่าเรื่องราวต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ทุกข้อนะฮะ แล้วก็เป็นเหตุผลจากหลายๆคนที่รวบรวมมาเท่านั้นเองครับ อยากจะฝากอีกสักอย่างหนึ่งครับว่าเราก็ มองในแต่ละประเด็นเป็นความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ เพื่อดูเพื่อความผ่อนคลายครับ อย่าเอาจริงเอาจังถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันนะฮะ จะเถียงกันไปเถียงกันมาให้ได้อะไรเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกดูกันอย่างมีความสุขละกันครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้มาชมหนังของ MCU ด้วยกันอีกต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ